เอ๊ะ มันต่างจากถังขยะในรถทั่วไปยังไง จุดเด่นมันอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ใช้รถเหมือนบ้านหลังที่ สอง แบบผม จะขับรถไปกลับที่ทำงานแต่ละทีอ่ะก็กินเวลาไปเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมง แถมมีบางวันอ่ะก็หิว ต้องคอยซื้อขนม ซื้อน้ำซื้อกาแฟแบบนี้ กินเสร็จก็ไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหน ต้องคอยทิ้งตามซอกรถหรือว่าที่พื้น อยู่คนเดียวอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าวันไหนต้องเอาสาวมาด้วยอ่ะจบเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะวันนี้ร้าน เซเว่น Home Zen มีทางออกให้คุณครับ ด้วยถังขยะ Auto Can ราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาท คุณคงสงสัยว่า เอ๊ะ มันต่างจากถังขยะในรถทั่วไปยังไง จุดเด่นมันอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ คือ Auto Can เนี่ย ด้านในอ่ะจะมีเนื้อผ้าอีกชั้น สามารถกันน้ำหกได้
และไม่ใช่แค่นั้นคือเก็บความเย็นได้อีกด้วย
เราจะมา unbox ให้ดูนะครับ พอได้รับสินค้ามา Auto Can จะแบนๆแบบนี้นะครับ ทำให้พกพาได้สะดวก
ถ้าใส่ขยะเยอะๆเข้าไป มันก็จะเข้ารูปเหมือนถังขยะปกติ หรือถ้าใครอยากให้มันพองเป็นสี่เหลี่ยมเลย ก็หาลังกระดาษตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ยัดเข้าไว้แบบนี้นะครับ และสายอันนี้นะครับ เอาไว้ตรงที่พนักพิง เกี่ยวไว้ตรงเกียร์ก็ได้ หรือจะไว้ตรงคอนโซลกลางก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่สะดวก ส่วนตัวผมเอาไว้ตรงคอนโซลกลาง เพราะมันเอื้อมถึงง่ายดี ตรงด้านข้างนี้นะครับ จะมีช่องสองช่อง เก็บของจุกจิก ผมเอาไว้ใส่แมสกับห้อยแว่นตา จะได้ไม่ลืม
สำหรับใครที่สนใจถังขยะ Autocan นะครับ สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ คือจะบอกว่าใช้งานง่าย และมีประโยชน์จริงๆ และถ้าใครใช้ชีวิตบนรถบ่อยๆ อยากให้มีติดรถไว้เลย ยิ่งมี สอง อัน ยิ่งสะดวก เซเว่น Home Zen เรื่องบ้านไว้ใจเราครับ